กับหลายคนใช้งานมือถือนะครับ ก็จะมีคราบความชื้นความมันที่เราสัมผัสหน้าจอนะครับนี่ครับเพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ หลายครั้งเราใช้ผ้าเช็ดอย่างเช่นผ้าไมโครไฟเบอร์ก็โอเคเช่นเดียวกันนะครับ แต่หากเราใช้ตัว แผ่นเช็ดหน้าจออย่างเช่นตัวนี้ของ focus นะครับ มาในแพ็กเกจนะครับแบบนี้นะครับ ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลองแกะให้เพื่อนได้ดูนะครับ ราคา 59 บาทนะครับ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นและโค้ดส่วนลดด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูในตะกร้าที่ขึ้นอยู่ใน วิดีโอตอนนี้ได้นะครับ ร้าน Official นะครับที่เราสั่งมา แกะออกมาในกล่องนะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจราคานี้นะครับ มี 20 นะครับ แล้วก็มีตัว วิธีใช้นะครับ นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับ ในกล่องมี 20 จุดนะครับ มีคู่มือการใช้งานมาในกล่องนะครับ นี่ครับ วิธีใช้ก็ง่ายนะครับ แค่ฉีกออกมานะครับ ในซองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกับเวลาเราติดตัวกระจกกันรอยนะครับ ก็มีผ้าลักษณะนี้มาให้นะครับ ตัวนี้ก็ ลักษณะเดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นใหญ่กว่าโดยทั่วไปนะครับ ก็เช็ด ทำความสะอาดนะครับ หากเพื่อนมีผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ ก็สามารถที่จะ มาเช็ดซ้ำเพิ่มเติมนะครับ กรอบเครื่องต่างๆนะครับ นะครับ ตัว รอยคราบต่างๆที่เราสัมผัสหน้าจอนะครับ ก็ไม่หลงเหลืออยู่แล้วนะครับ แนะนำให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดซ้ำหรือว่า ไม่ต้องก็ได้นะครับ เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เห็นนะครับ นะครับเช็ดไปเรื่อยๆนะครับ หากใครต้องการให้ เช็ดง่ายก็แนะนำให้ใช้ผ้า ไมโครไฟเบอร์เช็ดซ้ำ ก็จะโอเคนะครับ อย่างเช่นบางคนมีผ้าไมโครไฟเบอร์อยู่แล้วนะครับ ก็มาเช็ดซ้ำนะครับ เพื่อให้แห้งเร็วนะครับ นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเห็นไหมครับ รอยคราบต่างๆที่เราสัมผัสหน้าจอก็จะหายไปหมดแล้วนะครับ หน้าจอก็จะใสนะครับ ตัดง่ายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ